ขบวนรถไฟไปยัง สถานีกลางบางซื่อ กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ 7 กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to Bang Sue Grand Station is arriving at platform 7.
สวัสดีท่านผู้ชมที่ชม YouTube ช่องดอนเมืองสเตชันนะครับ วันนี้ มาอยู่ที่สถานีชุมทางบางซื่อนะครับ มารอขึ้นรถพิเศษนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขบวนที่ 921 นะครับ เที่ยวเวลา 6:23 นาทีนะครับ ออกจากบางซื่อนะครับ ขณะนี้รถออกจากกรุงเทพในเวลา 6 นาฬิกานะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอเชิญรับชมได้เลยนะครับ โอเคนะครับ มาที่ตู้เสบียงกันนะครับผมของขบวนรถ โดยรถพิเศษนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขบวน 921นะครับ
เราไปดูตู้เสบียงกันนะครับตอนนี้รถผ่านสถานีตรงวิทรายแล้วนะครับตอนนี้เราจะเข้าบางอินนะครับ
เนี่ยครับมาที่ตู้เสบียงกันนะครับนี่ครับจะมีเมนูอาหารเช้าคือข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับแล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ราคาย่อมเยานะครับผม
เฮ้ยไข่เจน่า
อันนี้ราคา 60 บาทนะฮะข้าวหมูแดงหมู
60 บาทเองนะครับ
อุ้ยอยากกินไข่ดาวอ่ะน่ากินอยู่นะ
กรอบอันนี้ราคา 80 บาท
เฮ้ยหมูแดงหมูกรอบเม่น
ฮะ
หมูแดงหมูกรอบยา
ผมว่าผมเอาข้าวหมูแดงหมูกรอบดีกว่าครับ
อะไรนะ
ครับหมูแดงหมูกรอบ
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
ราคา 60 บาทนะฮะ
ตุยวันเอ้ยกล้องกู
ไป นั่ง
โทษอันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับอันนี้เป็นลูกชิ้นปิ้งแล้วก็ไส้กรอกปิ้งใช่ไหมครับ อ๋อไส้กรอกทอด <laughs> เนี่ยครับราคาย่อมเยานะครับสามารถสแกนด้วย QR code ใช้จ่ายได้เลยนะครับผม
ไม่มี
เครื่องดื่มมีชากาแฟมีขนมขบเคี้ยวด้วยนะครับผม นี่นะครับ รีวิวครับผมเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไส้อะไรครับไส้อะไรครับไส้ไก่ครับผมไส้ไก่
ไข่ไก่
มันจะมีข้าวผัดไก่กับพริกแกงผัดพริกแกงใต้ราคา80 บาทด้วยนะครับ
ตอนแรกอ่ะเขามีแค่ตอนแรกอ่ะมีแค่
ตอนแรกมีข้าวหมูแดงหมูกรอบ
แดง กรอบ
แต่นี่มีแฮมเบอร์เกอร์แล้วมีชาด้วย
ไก่
นี่ครับเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบราคา60 บาทนะครับ ทำไมต้องขายราคานี้เหตุผลหลักก็คือเรื่องของการจ้างพนักงานแล้วก็เรื่องของการปรุงอาหารบนรถด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของค่าซ่อมบำรุงของรถตู้เสบียงด้วยนะครับผมนี่ครับมากับน้องกิ๊กนะครับแล้วก็นี่ครับภายในตู้เสบียงนะครับต้องขออนุญาตใส่ติดหน้าบุคคลด้วยนะครับ
ก็ เท่ากับข้างนอกเลยนะฮะ
ตอนนี้กำลังจะเข้าสถานีบ้านโพนะครับอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับผม
ของพี่วัดก็ขาย60 บาทนะฮะ
นี่ครับเมนูอาหารเช้ายามเช้านะครับผมเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบหมูตุ๋นประมาณ60 บาทน้ำดื่ม15 บาทนะครับ
ก็ใหญ่ๆเลยนะฮะทุกคน
โอเคนะครับขอกินข้าวก่อนนะครับ
ก่อนนะครับ
ได้เลย
ขอทราบว่าอีกสักครู่นะครับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวน 922 จะเดินหน้าไปที่สถานีแก่งหัวต้นนะครับ เพื่อจะไปทำความสะอาดขบวนรถนะครับ ผู้โดยสารอย่าได้ขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนออกจากชานชาลานะครับ ถ้าช้างมาอาจจะได้รับอันตรายได้ครับ เที่ยวขากลับเข้ากรุงเทพตามกำหนดเวลาออกจากที่วัดเขื่อนป่าสักในเวลา 15:30 น.นะครับเที่ยวขากลับเข้ากรุงเทพครับ
แค่นี้เหรอ
นะครับพอมาถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับหากผู้โดยสารท่านใดนะครับ ต้องการนั่งรถลากจูงที่เป็นรถตัวหนอน เที่ยวชมสันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ สามารถซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ห้อง จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ใช้เวลาเดินทางไปกลับไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับ โดยคิดราคาผู้ใหญ่ 30 บาทนะครับ ราคาผู้ใหญ่อยู่ที่ 30 บาทนะครับ ถ้าเด็ก อายุ 3-12 ปีนะครับ ราคา 10 บาท ถ้าอายุ ไม่ต่ำกว่า 2 ปีนะครับ ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเด็กคือ 10 บาทนะครับ รถตัวหนอนจะเป็นรถแบบนี้นะครับผม รถตัวหนอนจะเป็นตู้แบบนี้นะครับ ก็คือผู้โดยสาร 20 ท่านก็ออกรถได้เลยนะครับ
พาไปนะครับ
ตอนนี้นะครับ
ช่วงสุดท้ายเดี๋ยวพาไปนะฮะ
รถตัวหนอนนะครับ ได้ออกจากจุดพักคอยแล้วนะครับเอาไอ้
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นั่นกำลังมา4 3 3กำลังมา สูสีออกแกงเสือมาแล้วผมได้ยินเมื่อกี้
ก็สำหรับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็เป็นโครงการในพระ
อะไรอ่ะ
433
ราชดำริของสมเด็จ
เขื่อนป่าสักงาม
หาย
พระเจ้า
ตระการสวนสงัดของพระยาเดินธงตรงน้ำพึ่งไก่เนื้องามมากเหนือทุ่งทานตะวันชมไปด้วยบ้านโป่งมะนาวสวัสดีครับผมเด็กชายเปียหอมชื่นวันนี้ขออาสาเป็นมัคคุเทศก์เพื่อนำเที่ยวให้กับทุกท่านครับวงเวียนทางด้านหน้าของทุกท่านนะครับคือจุดเริ่มต้นของสันเขื่อนทีกม
หลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
มาละ
0ครับ
มาละ เส้นทางของเราก็จะพาไปเส้นทางเข้าเขื่อนป่าสักนะครับจะมาของจากบ้านเลย
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเขื่อนสันเขื่อนนะครับ
มาฟังโปรตุเทสแล้ว
จากด้านขวามือของทุกท่านนะครับคือรางรถไฟต้นทางมาจากกรุงเทพปลายทางถึงจังหวัดหนองคายแต่จากตรงนี้ไปนะครับรถไฟนะครับจะอยู่บนตอม่อที่สูงเมื่อนำจะหนังแล้วนะครับจะดูเหมือนรถไฟลอยน้ำครับทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับคือพันไม้ภาคใต้แต่ปลูกโดยชาวจังหวัดลพบุรีมีมากกว่า500ต้นและไม่ด้วยกัน50ชนิดครับ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี่ก็กินเนื้อที่ของจังหวัดลพบุรีแล้วก็จังหวัดสระบุรีนะฮะทุกคน
จริงๆตัวที่ตั้งเขื่อนอยู่เขตอำเภอวังม่วงเท่าที่ผมได้ยิน
ถ้าจังหวัดลพบุรีก็อำเภอพัฒนานิคมนะครับถ้าจังหวัดสระบุรีก็
พัฒนานิคม ตัวอำเภอจะอยู่ข้างในเพราะตัวอำเภอจะอยู่ข้างใน
อำเภอวังม่วงนะครับ
วันเย็น 434ตัวอำเภอข้างใน 433
นะครับ ด้านขวามือจะเป็นทางรถไฟสายหนองคายนะครับสายบัวใหญ่
ตรงนี้มีร้านครัวลุงขาวด้วยนะครับครัวลุงขาวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะก็มีอาหาร
แก่งคอยนะครับ
ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับผม
ทะเลนะฮะ
นะครับร้านอาหารที่
มองอย่างหลัง
ใกล้ๆกันคือร้านโคลุงขาวนะครับ สามารถนำตั๋วโดยสารรถนำเที่ยวนะครับเอามาเป็นส่วนลด 10% ด้วยนะครับผม
มากินได้นะครับในกรณีที่มากับเพื่อน มาเป็นหมู่คณะมาครอบครัวกันกลุ่มใหญ่นะฮะ
นี่ครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โน่นเห็นป้ายไหม โน่น
ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับคือป้ายเวียดนามตัวกลางนะครับจะเขียนคำว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้านหน้านะครับจะมีพระบรมพิไทยหรือลายเซ็นของในหลวงรัชกาลที่
มหาราชบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
9 อยู่นะครับในหลวงนะครับท่านได้เสด็จมาเปิดเขื่อนเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2542 ได้เริ่มสร้างเขื่อนวันที่
ผมเกิดแล้วด้วย
2 ธันวาคม พ.ศ. 2537 ครับ
นี่คือป้ายทางเข้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ <coughs> เอาง่ายๆก็เรียกว่าเป็นเขื่อนของพ่อหลวงรัชกาลที่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9เสด็จมาเปิดเขื่อนป่าสักชล
9 ของเรา
เนี่ยครับรถตัวหนอนอีกหนึ่งคัน
สิทธิ์วันที่
รถ
5
นะครับ
ต้นนั้น
พฤศจิกายนพุทธศักราช
โฟครับ
2542 นะฮะก็เป็นปีที่ผมแล้วก็ปี
หากมีรูปถ่ายติดกับคน
คันเลยรถไฟ
ที่เมน
นะครับ
สองคัน
พอดีนะฮะ
ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม
ตอนนี้เราอยู่ และตอนนี้ก็รถโบ๊ทของเรานะครับจะพานำเข้าสู่
ตอนนี้นะครับกำลังจะไปฝั่งตรงข้ามนะครับที่ผมเคยมาเมื่อ 4 ปีก่อนนะครับนั่นคือมีพระพุทธรูปนะครับ
ประตูระบายน้ำของเขื่อนป่าสักทางทิศใต้นะครับ
อยู่บนฝั่งอำเภอวังม่วงนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ กำลังจะวิ่งผ่าน
ทางด้านขวามือของทุกท่าน
จังหวัด
ประตูระบาย
นะครับ
สระบุรี
น้ำ
คืออาคาร
นะครับ
ของเขื่อนป่าสัก
ควบคุมและประมวลผล
ครับเขื่อน
ชลสิทธิ์นะฮะ
ซึ่งทำหน้าที่ในการจัดการน้ำในแต่ละอาคารหรือเรียกว่าคลังทรมานก็ได้ครับ
ครับฝั่งเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับจะอยู่ในพื้นที่ฝั่งจังหวัดลพบุรีนะครับพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมนะครับ
นี่คือประตูระบายน้ำ อยู่รอจอดระหว่างลพบุรีสระบุรี
ทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับคืออาคารระบายน้ำล้นซึ่งครับสามารถระบายน้ำได้ 3,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นอาคารแห่งแรกของตัวเขื่อนซึ่งไม่ได้การจัดช่องกว้างช่องละ 12.50 เมตรปริมาณการเก็บน้ำสูงสุดนะครับ960 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
รถจะมีสั่นๆหน่อยนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม
เพราะว่า เป็นรถไอ้รถอันนี้ไง เดี๋ยวนำผู้ชมมาที่สันเขื่อนกันเลยครับตอนนี้
ตอนนี้เราก็กำลังจะวิ่งขึ้น
ใช่ครับ ตอนนี้มาที่สันเขื่อนแล้วนะครับผม
สันเขื่อนแล้วนะฮะทุกคน วิ่งไต่บนสันเขื่อนนะครับ ก็เป็นทางที่ทอดยาวไปนู่นเลยนะฮะ
แต่ว่ากลิ่นน้ำจืดมันจะโชย กลิ่นน้ำจืดโชยเลยนะ
ทุกท่านนะครับเราสังเกตหินทั้งสองข้างด้านของทุกท่านนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับหินทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับคือหินเรียงใช้เวลาในการเรียงนะครับ 1-2 ปีหินทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับคือหินอิงเพื่อป้องกันในการกัดเซาะของคลื่นน้ำครับต้นทางน้ำนะครับมาจากจังหวัดเลยอำเภอด่านซ้ายระยะความยาวจากอ่างเก็บน้ำของเรานะครับ318 กิโลเมตรครับแม่น้ำนะครับจะไหลผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรีและแม่น้ำนะครับจะไหลไปบรรจบที่แม่น้ำเจ้าพระยาในพระนครศรีอยุธยารวมระยะทางนะครับ513 กิโลเมตรครับ ความยาวของสันเขื่อนนะครับ 4,860 เมตร ความสูงสันเขื่อนนะครับ 30 เมตร พื้นที่ของตัวเขื่อนนะครับ 114,000 ไร่ครับ
ตอนนี้อยู่ฝั่งจังหวัดลพบุรีอยู่นะครับ
เรากำลังนั่งรถอยู่ริมทะเลเลยนะฮะทุกคน
มอนลายคู่บ้านสารพระการคู่เมืองปางสามยอดลือเรื่องไม่เห็นดินสอพองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกียรติก้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ครับนี่นะครับคือคำขวัญของจังหวัดลพบุรีครับและในจังหวัดลพบุรีนะครับจะมีด้วยกัน11
ว่ามีจริงด้วยนะครับ
อำเภอนะครับคืออำเภอเมืองอำเภอบ้านหมี่อำเภอท่าวุ้ง อำเภอโคกสำโรงอำเภอโคกเจริญอำเภอสระโบสถ์อำเภอหนองม่วงอำเภอชัยบาดาลอำเภอลำสนธิอำเภอท่าหลวงอำเภอพัฒนานิคมครับประโยชน์ของการสร้างเขื่อนนะครับ1เพื่อการเกษตร2เพื่ออุปโภคและบริโภค3เพื่อแหล่งเพาะปลาที่ดีกับปลาน้ำจืด4เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว5เพื่อป้องกันอุทกภัยในเขตจังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรีครับ
และรอบต่อนะครับคุณผู้ชมแม่น้ำป่าสักอะไรนะ ใช่ใช่ เดี๋ยวเราต่อกับผู้ชมด้วยนะครับ
กินแกมาก่อสร้าง
ครั้งนี้นะครับผมมาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นครั้งที่
เราจะสังเกตว่าเขตจังหวัดสระบุรีเขตจังหวัดลพบุรีเราจะมีป้ายอยู่ด้านขวา
4แล้วนะครับ
ท่านนะฮะ
โดยครั้ง
นะครับ
แกมา
แรกผมมาเมื่อปี 47 นะครับมารถไฟแต่ไม่ได้มารถตัวหนอนนะครับ
โอเค เดี๋ยวขากลับจะมาถ่ายรูป
และหลังจากนั้นก็มาปีไหนก็ไม่รู้นะ
โอ้โหตรงนี้สวยมากเลยนะฮะมี
มาไหนก็ไม่รู้นะ
เลข 9เลข
ศาลาให้นั่งพักผ่อนด้วย
แล้วก็ครั้ง
9
นะครับ
ล่าสุดเมื่อ 4 ปีก่อนที่เหมากับทริปรถของน้องช้างน้อยนะครับ
ถนนหมายเลข9 ก็คือ เรื่องของ องค์รัชกาลที่ 9นะครับตอนที่ท่านสวรรคตนะครับ
นั่งรถตัวหนอนเหมือนกันไปไหว้พระ
ตรงนี้ก็มีตัวอักษรเลข 9 นะฮะเป็นการรำลึกถึงพระองค์ท่านนะฮะ
ฝั่งอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 นะครับ สองครั้งแรกจะไม่ได้นั่งรถไฟมา
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิ
พระองค์ท่าน
ครั้งแรกนะครับไม่ได้มารถตัวหนอนนะครับ
เบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 นะฮะ
มากินข้าวร้านอาหารอย่างเดียวนะครับ
ซึ่ง
ท่านได้เป็นผู้
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็เป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรม
ใช่ อ๋อใช่ ใช่
สำหรับจุดนี้นะครับที่รถ ตัวหนอนนะครับ ที่มาแต่ตรงจุดบริเวณนี้คือพระพุทธรัตนมณีมหาบพิตรชลสิทธิ์มงคลชัยหรือหลวงปู่ยาปากสัตนะครับ ก็คือมีเวลา 10 นาทีนะครับในการไหว้สักการะขอพรนะครับ ก่อนที่จะขึ้นรถคันเดิมกลับไปที่จุดชมวิวเขื่อนป่าสักนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณสถานีรถไฟ ที่อยู่รถคือป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ตรงนี้จะมีของฝากต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผม คือกับรถคันไหน ขึ้นกับคันนั้นนะครับ นี่ครับผมพอหลังจากไหว้พระเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ 20 นาทีนะครับ มาถึงจุดที่จะขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ก็คือลงที่ตรงจุดนี้นะครับ ด้านข้างนะครับจะมีที่ถ่ายภาพนะครับจำหน่ายในราคา 100 บาทเพื่อเก็บไว้ในความทรงจำนะครับนี่ครับ รถคันที่มาส่งผมแล้วเสร็จปุ๊บก็จะไปรับจุดคัน ตรงจุดต่อไปนะครับ จุดที่ผู้โดยสารจะขึ้นรถนะครับ ผม ใครดูรถแบบนี้ก่อนนะครับ มีช่างภาพมาถ่ายภาพด้วยนะครับ ขายราคา 100 บาท
รถที่นี้เมื่อออกจากที่รถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี แก่งกระเต้นสถานี ชุมทางแก่งคอยสถานีสระบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ สำหรับผู้โดยสารที่รอรับการโดยสารไปกับขบวนรถพิเศษนำเที่ยว เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขากลับเข้ากรุงเทพขบวนที่926รอเดินทางกลับขบวนรถเที่ยวหลังนะครับ ตามกำหนดเวลา 15:30 น.นะครับ โปรดทราบครับท่านที่ยืนที่ติดขอบชานชาลานะครับหรือเดินข้ามไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถ พิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 926 เที่ยวขากลับเข้ากรุงเทพ จากการถอยเทียบไปชานชาลาที่รถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ อีกสักครู่ขบวนรถจะถอยเทียบนะครับ ให้ผู้โดยสารนะครับใช้เลขที่นั่งคันเดิมเบอร์เดิมที่มาจากกรุงเทพนะครับใช้เลขที่นั่งคันเดิมเบอร์เดิมเลยนะครับ โปรดรอให้ขบวนรถหยุดนิ่งก่อนนะครับโปรดรอให้ขบวนรถหยุดนิ่งก่อนนะครับ โปรดรอให้ขบวนรถหยุดนิ่งไว้ก่อนนะครับ
ได้เวลารถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะออกจากดอนเมืองแล้วนะครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดข้อต่อของผู้โดยสาร ถ้าทางขึ้นอาจจะได้รับอันตรายได้ สถานีต่อไปรับส่งผู้โดยสารชุมทางบางซื่อ
สำหรับวันนี้นะครับทริปรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับต้องขอขอบคุณทางการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ ได้มีการจัดทริปนี้ไว้เป็นอย่างดีนะครับในช่วงหน้าหนาวนะครับ หากมีข้อผิดพลาดหรือมีเหตุใดที่ผมล่วงเกินหรือพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แล้วก็ขอบคุณทางอินเทรนด้วยนะครับที่ผมได้ไปสอบถามข้อมูลเรื่องของ chef's table ที่เสิร์ฟให้บริการบนรถไฟด้วยนะครับโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องดอนเมืองสเตชันใน YouTube ด้วยนะครับกดติดตามกดขอบคุณให้การสนับสนุนด้วยครับขอบคุณและสวัสดีครับ